สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้มีอุปการะคุณทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม เอ็ม ซี หนุ่มนะครับ แล้วก็อยู่กับทีมงาน Power Kids Toys นะครับ แล้วก็วันนี้มีโดรนตัวใหม่มาแนะนำนะครับ นอกจากจะแนะนำเรื่องเป็นโดรนตัวใหม่แล้ว เรายังแนะนำวิธีการเล่นด้วยวิธีการใช้งานสำหรับท่านผู้มีเกียรติท่านใดก็ตามที่รับกลับไปแล้วนะครับ แล้วก็อาจจะไม่เข้าใจวิธีการเล่นเบื้องต้น วันนี้ผมก็จะมาบอกเทคนิค และก็บอกการวิธีการใช้ปุ่มต่างๆ นานานะครับทำให้คุณเอากลับไปแล้วก็เล่นได้สะดวกมากขึ้นนะครับนะคลิปวิดีโอนี้ก็จะบอกฟังก์ชันการทำงานต่างๆ ของเจ้าโดรน KY เก้าศูนย์แปด Mini อ่าน่ารักมากนะครับ เป็นโดรนรุ่นเดียวนะครับ ในตอนนี้ที่เล็กด้วยแล้วมีกล้องด้วยนะครับนะอยู่กับแบตเตอรี่ที่เป็น magazine อย่างนี้ ชาร์จไฟ หนึ่ง ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ อย่าชาร์จเกินกว่า หนึ่ง ชั่วโมง เพราะถ้าชาร์จเกินกว่า หนึ่ง ชั่วโมง โอกาสที่แบตเตอรี่จะเสื่อมจะสูงมากนะครับ แล้วก็อาจจะทำให้คุณเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น เพราะต้องซื้อแบตเตอรี่เปลี่ยนใหม่ อันนี้ก็แนะนำนะครับนะที่สำคัญครับประเด็นสำคัญ มันจะมีสวิตช์ปิดเปิดอยู่ด้านหลังนะครับ ปุ่มนี้เป็นปุ่มสวิตช์นะครับ ซึ่งปุ่มสวิตช์เนี่ยเขาทำมาไม่โดดเด่นนะฮะมองไม่เห็นเลย หรือว่าถ้าเกิดไม่สังเกตก็จะไม่เห็นมาแนะนำนิดนึงพยายามสังเกตนะครับ อยู่ด้านหลังนะครับ ก็อยู่อยู่ด้านบนแบตเตอรี่นั่นเองนะครับ ปุ่มสวิตช์เปิดได้เลยนะครับ พอเปิดปุ๊บกดค้างไว้นิดเดียวฮะ จะมีไฟติดนะครับ ไฟด้านหน้าจะเป็นสีเขียว ด้านล่างจะเป็นสีฟ้านะครับ เล่นตอนกลางคืนจะได้รู้ว่าด้านไหนเป็นด้านหน้า ด้านไหนเป็นด้านหลังนะครับ แล้วก็ตอนนี้อยู่กับกล้องด้วยนะครับ กล้องความคมชัดก็ สี่ร้อยแปดสิบ พี นะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับรีโมทนะครับ รีโมทเนี่ย โอ้ packaging ดูดีมากตัวนี้ packaging ดูดีมากนะครับนะก็คือถ้าเกิดไม่เล่นก็วางโชว์ซื้อไปเป็นของขวัญของฝากก็ไม่น่าเกลียดเลย และในราคาค่อนข้างประหยัดมาก อ่าประหยัดมากเลยนะครับนะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยราคาค่อนข้างสูงครับ ถ้าอยู่ตามตามสถานที่ที่เขาขายทั่วไปนะครับนะศูนย์การค้าต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะวันนี้ก็มาจัดโปรโมชั่นให้ในราคาพิเศษนะครับนะอันนี้ก็จะมีปุ่มนะครับ ปุ่มก็จะมีปุ่มนะครับ เล่นท่าได้นะครับ สามารถหมุนรอบตัวเองอ่าสามร้อยหกสิบองศานะฮะหมุนรอบตัวเองเลยเป็นลักษณะสวิงนะครับ หรือว่าเป็นปุ่ม curve ภายในปุ่มเดียวกันเลย คือกด หนึ่ง ครั้งกับกดค้างไว้ เวลาจะใช้ฟังก์ชันนี้นะครับ แล้วก็มีลงจอดอัตโนมัติอ่ากดปุ่มเดียวลงจอดอัตโนมัติได้เลย สั่งงานถ่ายรูปถ่ายวิดีโอมี Emergency Stop มีโหมด Headrest Mode นะครับ แล้วฝั่งนี้เป็นปุ่มจูนอ่าจูนทั้ง สี่ ทิศทางเลยจูนหน้าจูนหลังจูนซ้ายจูนขวาในกรณีโดรนเอียงซ้ายจูนขวาอ่าเพื่อสร้างความ balance นะครับ แล้วก็ปุ่มตรงกลางนี้ไว้สำหรับเปิดปิดไฟนะครับ คือเราเล่นเนี่ยนะฮะโดรนตัวนี้ไม่ทราบว่ามองเห็นไฟใช่ไหมฮะ ถ้ามองเห็นไฟดูนะครับนะเราไม่ใช้ไฟในกรณีเล่นตอนกลางวันเพื่อประหยัดพลังงานทำให้โดรนบินได้นานขึ้น ชาร์จไฟ หนึ่ง ชั่วโมงจะเล่นได้ แปดถึงสิบสอง นาทีนะครับ โดรนบังคับลำนี้เวลาคุณเอาไปเล่นจะบินสูง ยี่สิบถึงสามสิบ เมตร ความไกล ห้าสิบถึงแปดสิบ เมตร เล่นในที่โล่งมองเห็นได้ไม่มีคลื่นสัญญาณรบกวนนะฮะเล่นตอนกลางวันไม่จำเป็นต้องใช้ไฟมีสวิตช์ปิดเปิดครับ สั่งงานปิดไฟเปิดไฟได้เลยนะครับ ก็ประหยัดพลังงานด้วยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันที่ทำให้โดรนบังคับลำนี้ดูน่าเล่นและน่าสนใจมากนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการเล่นกันเบื้องต้น ซึ่งจริงๆแล้วมันใช้งานง่ายๆนะครับนะก่อนอื่นแนะนำทำการ calibrate ก่อน Calibrate คือเป็นการเซตค่าโดรนนะครับนะฮะให้มันคืนค่าเป็นปกติ เวลาคุณเอาไปเล่นหนึ่งครั้งแล้วคุณเอามาวางไว้แล้วคุณกำลังจะเล่นอีกหนึ่งครั้ง ตัวโดรนมันจะจบจดจำการเล่นครั้งที่แล้ว เพราะนั้นก่อนที่คุณเล่นทุกครั้งคุณต้องทำการ calibrate ก่อน calibrate นำคันบังคับทั้งสองข้างแยกออกจากกัน ดึงลงด้านล่างแยกออกจากกันครับ อ่าเป็นการตั้งค่านะครับ ล้างค่าเก่า ล้างค่าเก่า เอาแบบเข้าใจง่ายๆ ไม่ต้องไปเข้าใจวุ่นวายนะครับนะอ่าโอเคนำคันบังคับด้านซ้ายขึ้นสตาร์ทเครื่องครับ ดันขึ้นอีกหนึ่งครั้งบินได้เลยครับ ตัวนี้ก็จะล็อกระดับเพดานเพดานบินได้นะครับ ก็ค่อนข้างนิ่งนะครับนะในกรณีเอาไปเล่นแล้วมีลักษณะอยู่กับที่ไม่ได้นะครับ ก็จูนนะครับ จูน ปรับแต่งจูนนะครับ จูนได้เลย แบตเตอรี่ค่อนข้างเต็มนะครับ ตัวนี้ อืม นี่ครับ จูน ก็เป็นอีกหนึ่งโดรนบังคับที่น่าเล่นนะครับ แล้วก็ทีมงานขออนุญาตแนะนำตัวนี้สำหรับโดรนบังคับมินิมีกล้องนะครับ ตัวนี้ KY เก้าศูนย์แปด ท่านผู้มีเกียรติท่านใดหรือคุณลูกค้าท่านใดอยากจะได้โดรนบังคับลำนี้เอากลับไปเล่นไปฝึกเล่นเพื่อฝึกทักษะการเล่นโดรนเบื้องต้น อยากจะเอาไปเก็บภาพบรรยากาศนู่นนี่นั่นนะครับ ก็แนะนำตัวนี้เลยนะครับ วันนี้ก็จบคลิปนี้แล้วขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันอีกทีคลิปหน้า มีความสุขกับโดรนครับ แล้วก็เจอกับเราใหม่ สวัสดีครับ ว้าว